ต้องถามว่าวันนี้คุณได้ขยับเนื้อขยับตัวให้คุณรู้สึกว่าสดชื่นและมีแรงมากขึ้นหรือยัง ทุกครั้งที่คุณขยับคุณใช้กล้ามเนื้อคุณใช้ร่างกายคุณจะรู้สึกว่าสดชื่นและมีแรง ยิ่งขี้เกียจยิ่งนั่งยิ่งจมยิ่งจะไม่อยากขยับ กำลังหรือแรงจะถดถอย แต่ถ้าเราได้แอคทีฟได้มีอะไรที่จะทำเพื่อตัวเองบ้าง มันจะมีผลช่วยทำให้เราสดชื่นเลือดลมหมุนเวียนแล้วก็มีแรงที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ ดีขึ้น เนาะโดยเฉพาะถ้าหากว่ายิ่งเราปล่อยตัวเองไหลให้อายุมากขึ้นเนี่ยอาการพวกนี้จะหนักมากขึ้นแต่สำหรับคนที่ยังอยู่ในวัยที่ทำงานบางครั้ง การงาน มันทำให้เรารู้สึกว่าแอคทีฟอยากจะไปแต่ถ้าคนที่ว่างมากๆเนี่ยจะต้องหาทางที่จะขยับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและโอเค พื้นฐาน ยืดเจอทีไรนั่งทุกทีเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สะดวก ขอดูหน่อยว่า ออกมาแล้ว ชัดใช้ได้ชัดใช้ได้เอาละ เรามาง่ายๆเลยคุณนั่งแล้วคุณก็ขยับอันนี้มันเป็นการคลายข้อ เข่าข้อสะโพก โดยเฉพาะผู้สูงวัย เราไม่สูงวัยเราตื่นเช้าขึ้นมาเราขยับสักนิดสักหน่อยก็ถือว่าโอเคเป็นตัวช่วยขยับแขนและไหล่อีกสักเล็กน้อย หายใจ ลึกยาว ก็ยิ่งเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เลือดลมหมุนเวียนดึงศอกยืด เห็นดูว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณนั่งทำหรือว่าถ้าคุณยืน ขยับขยับขยับ สมมติตื่นขึ้นมาแล้วง่วงนอนมากเลยไม่อยากไปทำงาน คุณก็ขยับขยับแล้วคุณก็ แค่นี้ก็ช่วยแล้วนะยกมือแล้วคุณก็ยืด ถือว่าเป็นการขยับเพื่อที่จะ movement ให้เลือดลมหมุนเวียนบิดนิดนึง หายใจด้วยไปพร้อมจังหวะลมหายใจ วันนี้มาคลายแขนไหล่ในอีกมุมหนึ่งด้วยกันแล้วกันนะคะเป็นลักษณะของท่ายืน ง่ายๆที่มาฝึกโยคะแล้วจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวเสริมตัวช่วยให้เราเลือดลมหมุนเวียน ยกมือสองข้าง คุณอยากจะให้คุณเขย่งแล้วคุณยกส้นเท้ายืดขึ้น นะคะอยากจะให้เขย่งแล้วบีบกล้ามเนื้อขาเข่าเขม่าท้องเฟิร์มสะโพกเพื่อให้ขาด้านในของคุณ แข็งแรงขึ้นอยู่โครงสร้างเดิม คุณเวลาคุณดึงฟืบแรงดึงถึงท้องถึงหลังดึงขึ้นมาสู่ด้านบน เราลดส้นเท้าลง นะคะให้ปลายเท้าซ้ายเฉียงไปด้านข้างมือขวาจับไปที่ข้อมือซ้ายเก็บก้นกบเฟิร์มสะโพกนิดหนึ่งหายใจเข้า หายใจกระชับช่องท้องค่ะ แล้วหันหน้า มองขึ้นค่ะค้างไว้นะคะ3 2 1ค่ะ และคลายลดมือลงก่อน แล้วคลายยกมือสองข้างขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกค่ะมือขวาอ้อมเอวมือซ้ายดันหัวไหล่ขวาแล้วคุณบิดหันหน้าไปด้านขวาบิดตัวไปด้านขวาให้สุด ปลายเท้ายังคีบอยู่เหมือนเดิมนะคะขาขวาตรงมาข้างหน้าขาซ้ายเฉียงไปด้านข้าง3 2 1ค่ะแล้วกลับขึ้นมาค่ะหายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกแล้วลดมือลง เปลี่ยนข้างซ้ายตรงมาข้างหน้าขาขวาเฉียงไปด้าน ขาตรงก่อนสิตรงกลางนะคะหายใจเข้าเขย่งยกส้นเท้า เขม่วท้องขมิบทวารลิฟต์อุ้งเชิงกรานลิฟต์ pelvic floor ขึ้นเบาๆพร้อมกับหนีบขาหนีบเข่าแล้วค้าง3 2 1ค่ะ และคลายคุณทำซ้ำวนได้นะคะแต่อยากให้ทำทั้งซ้ายและขวาปลายเท้าขวาเฉียงไปด้านข้างลดมือลงก่อนนิดนึง มือขวายกมือซ้ายจับข้อมือกระชับช่องท้องค่ะดึงมือ ดึงตัวเอนไปด้านซ้ายแล้วคุณหันหน้ามองขึ้น หายใจท้องพองท้องยุบค่ะ3ค่ะ2ค่ะ1และค่อยๆกลับมา ไม่มีเวลาทำแค่รอบเดียวก็ยังถือว่าได้สมดุลมีเวลาทำสัก 2-3 รอบ สายอ้อมเอวมือขวาจับไปที่หัวไหล่แล้วคุณบิด เพราะค่อนข้างจะได้องค์รวมของร่างกายนะคะ3 2 1ค่ะแล้วค่อยๆกลับมานะคะในเมื่อเรายืนแล้วนะคะหายใจเข้ายกมือสองข้างขึ้นยืนขาสบายเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นขาชิดนะคะมือซ้ายเนี่ยลู่ลงมือขวาจับเหนือใบหูซ้ายหายใจออกแล้วดึงศีรษะเอนมาด้านขวาคุณเชิดคางนิดๆหายใจค่ะ อีกลมหายใจนะคะ คลายลดมือเปลี่ยนข้างค่ะมือซ้ายนะคะไม่ใช่อ้อมหลังหัวอ้อมผ่านเหนือศีรษะและมาจับเหนือใบหูมือขวาดึงลู่ลงก็คือคุณต้องคีบลำตัวกระชับช่องท้องให้ค่อนข้างตรงแล้วหายใจเข้า หายใจออกค่ะดึงศีรษะเอ็นมาด้านซ้าย ชัดค้างนิดๆค้างไว้มือขวาดึงลงเลย3 2 1ค่ะและคลาย ได้คอแล้วคราวนี้เราหายใจเข้าเรายกมือสองข้างขยับใช้แมทเป็นมาตรฐานเลย หายใจออกค่ะเอามือสองข้างนะคะจับไว้ที่เอวกระชับช่องท้องจับตรงข้อสะโพก เอามือค้ำกระชับช่องท้องดึงไหล่ให้กว้างยืดแล้วเอามือค้ำขา คุณเอามือค้ำขาของคุณคุณเก็บก้นกบนิดๆให้เห็นถึงการยืดของกระดูกสันหลังค้างไว้ค่ะ ขาแมวท้องนิดๆเห็นกล้ามเนื้อใช้นะคะจำเป็นมากเลยที่จะต้องเห็นกล้ามเนื้อในร่างกายถูกใช้ด้วย3 2 1ค่ะแล้วคลายค่ะกลับมาหายใจเข้าค่ะยกมือขึ้น เอามือประสานไว้ที่ศีรษะด้านหลัง เก็บก้นกบดันสะโพกไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วเอนตัวไปด้านหลัง แล้วค่อยๆยืดค่ะ3หายใจได้ในทุกมุมนะคะ นั่นคือความสมดุล2 1ค่ะแล้วค่อยๆลดลง ยืนเยอะเขย่งใช้กล้ามเนื้อลงมานั่งยองอย่างนุ่มนวล เป็นอะไรสั้นๆนั่งยองเสร็จแล้วเราก็นั่งคุยกัน เป็นอะไรสั้นๆที่จะช่วยง่ายๆในชีวิตประจำวันที่คุณจะขยับเล็กๆน้อยๆเพื่อให้คุณยังรู้สึกว่าสดชื่นมีแรง มีความแอคทีฟอยู่ในร่างกายและจิตใจ นะคะทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยคลิปนี้ ไม่มีข้อจำกัดข้อจำกัดคือคุณทำเท่าที่คุณร่างกายคุณทำได้แล้วก็มีสติรู้ตัวเพื่อสุขภาพที่ดีสมกับสุขภาพดีเราสร้างได้นะคะใคร อยู่ไกลไม่สะดวกคุณทำตามคลิปตรงนี้ก็เป็นอะไรที่สมดุลพอสมควรแต่ถ้ามีเวลามาฝึกโยคะด้วยการติดต่อสอบถามได้โยคะมนัสนันแอทสีลมราคาย่อมเยาค่ะ ฝึกโยคะเพื่อสุขภาพในราคาที่ย่อมเยาโอเคค่ะ พบกันใหม่กับครูหน่อยนะคะที่โยคะมนัสนันแอทสีลม สุข